องค์จอมกษัตริย์ชาติเสือประทับอยู่เหนือบัลลังก์ พระมีกระแส รับสั่งออกไปยังชายชาติสิงห์ ทั่วทุกคืน เราเคยออกล่าไรลม ทั้งดาบทวน ทวนครบ พระเรียนจบ ทุกสิ่ง ทั่วทุกทิศ ที่ชิดทุกแถบเคยสู้ ดันแดน กระทิง
อันตัวของเราสิงหเดชเราอยู่ในเขตในเมือง เรื่องสงครามเรานี้ไม่เคือง เราชอบมีเรื่อง ไม่ทิ้ง
อยู่กับองค์จอมราชา ไม่มีใครกล้าเลวไร ทั้งเสือเหนือใต้ เรานี้จะไม่ ทอดทิ้ง
ด้วยความเด็ดเราเน้นด้วย จะขอร่วมช่วยเข้าชิง ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
เจริญสุขเนี่ย ข้าพเจ้ากษัตริย์สิงหา แห่งแผ่นดินเถินนคร ทั่วทั้งสิบสองบรรณา ต่างรู้ดีในความโหดร้ายของข้าพเจ้า จึงขนานนามให้ข้าว่าเป็นกษัตริย์นักล่าอาณานิคม พระราชครู
พระเจ้า
ยังมีดินแดนใดอีกหรือไม่ ที่ยังไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของแผ่นดินเถินนคร
ขอเดชะทรงโปรดอาชญาโทษหน่อยพระเจ้า มีอยู่แผ่นดินหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ดูจะอุดมสมบูรณ์ดี มันคือแผ่นดินศรีวิชัยพระยาค่ะ
ศรีวิชัย
ใช่แล้วพระยาค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เกล้าหม่อมฉันเห็นด้วยกับท่านราชครู เกล้าหม่อมฉันและทหารทุกคนจะขอสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ต่อพระองค์ท่านพี่ค่ะ
ใช่พระยาค่ะพระองค์ท่าน
อย่างนั้นก็ดีสิวะ
แต่พระองค์ท่านอย่าเพิ่งลืมไป ว่าพระองค์ท่านใช้ให้ขุนหารไปเป็นสปายสายลับเพื่อสืบหอคูประตูรบแล้วบัดเดี๋ยวนี้ขุนหารเนี่ยได้ใช้ทหารมาเร็วมาทูลให้พระองค์ยกทัพไปสู่เมืองศรีวิชัย พอถึงเวลานั้นขุนหารจะเป็นคนเปิดประตูเมืองเองพะยะค่ะ
ไม่เลว แผ่นดินศรีวิชัย ได้ยินมานานว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
ผู้จบ
วันนี้กูจะยกกองทัพไปยังแผ่นดินศรีวิชัย เอาศรีวิชัยมาเป็นเมืองขึ้นของให้จงได้
รับไปเก้า
รับได้เก้าพี่
เออ ย
เอาชนรับรางวัลเลย
สั่งทหารยกกองทัพ เอ่ยรับบัญชา กูจะเป็นเอ่ยกองทัพหน้า เอ่ยไปฆ่ามัน
รับรางวัลขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ มาเพชรไม่มีญาติมาไงวันนี้
เอ้ยสั่งทหารจน เอ้ยเข้าโรงรัน กวาดวันเอ้ยท่านครามเอ้ย ต่อศัตรู